ครับเสี่ยเจิดครับระวังกันด้วย โอ้ โอ้ เห็นแล้วครับเสี่ยเจิด แป๊บนึงผม แล้วน้ำมากัดใกล้ๆนะครับ เห็นหรือเปล่า ครับ เสี่ยเจิดนะครับ เหยื่อใหม่จากค่ายจำนะครับผม สภาพหมายเป็นท้องนานะครับ เสี่ยเจิดเนี่ยครับ action จะ action สายหน้านะครับ ถ้าเรา ไปยกสายขึ้นจะ action สายหน้ามานะครับแต่ว่าถ้าเราเอาสายแตะน้ำก็จะมี action บ๊อบน้ำมานะครับ บ๊อบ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 มาครับมีสอง action นะครับในตัวเดียว โอเคครับผมฝากผลงานไปด้วยครับ เสี่ยเจิดนะครับเหยื่อตัวใหม่จากค่ายจำใบน้าเป็นหนึ่งครับผม สุดยอดครับ โดน โอ้ ครับ <laughs> ดันไปดันมาโดนจนได้ครับ เสี่ยเจิดนะครับ ว่าแล้วไง นั่นหลุดพอดี อ่ะ เดี๋ยวปลาเลยปลา ใช้สวยแล้วครับแป๊บนึงนะครับ เหยื่อหลุดออกจากปากพอดีโอ้โอ้ <laughs> จะล่วงน้ำไม่ได้ เดี๋ยวล่วงน้ำ นะครับ ดันน้ำใส่อยู่หลายรอบนะครับเดี๋ยวมาฝั่งนี้ดีกว่า มืด ครับ นะครับปลาช่อนนะครับไซส์สวยเลย กัดเป็น เสี่ยเจิดนะครับผมนี่ สีแดงครับ อ่า กับ หมายท้องนานะผม ดันน้ำใส่อยู่ประมาณ สองสามรอบนะครับ ดันไปดันมาทนไม่ไหวนะครับซัดเลยนะครับเสี่ยเจิดนะครับ action สายหน้านะครับผม โอเคฝากผลงานด้วยนะครับเหยื่อใหม่จากค่ายจ้ำใบนะเป็นหนึ่งครับ เสี่ยเจิด สุดยอดครับ